สวัสดีครับวันนี้เรา อยู่กับน้อง น้องที่
อายนั่นแหละ
น้องที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นคนดัง
เรียกว่าอะไรนะ
เป็นคนดังในวงการ
เอางี้ดีกว่าพี่ ถ่ายรูปมากี่ปีแล้ว
พี่เหรอพี่ถ่ายรูปมาก็ เข้าปีที่สามแล้วมั้งเข้าปีที่สาม
หุยพี่เฟียขอบคุณพี่มากเลยนะ เฟียรู้จักกับพี่แมลงสาบเนี่ยมา เขาชื่อพี่เก๋แหละแต่เฟซเขาชื่อพี่แมลงสาบ แล้วเฟียจะเรียกพี่เขาพี่แมลงสาบเขาถ่ายรูปเฟียมากี่ปีนะ
สามเหรอ
3 ปีไหม
ไม่คือถ่ายรูปมา3 ปีแต่เจอกันอะไม่ถึงสามครั้งเลย
บ้าเราเจอกันบ่อย
เจ๊บอย
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อโอเคเจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยแต่รูปไม่ค่อยได้ลง
ทำไมอ่ะ
แต่เฟียก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะที่พี่อุตส่าห์พยายามให้ถ่ายเฟียให้ออกมาสวย
ครับ อ๋อครับผมครับ
ตาสายตาไม่ค่อยจริงใจ
บล็อกบล็อกบล็อกดีอยู่แล้วครับบล็อกดีอยู่แล้ว
อุ้ยบอกดีชมใช่ไหม
บล็อกดีใช่บล็อกดีอยู่แล้วใช่ชม
เฮ้ยแต่เฟียไม่ค่อยได้ลงรูปพี่เลยนะพี่ไม่โกรธใช่ปะ
บล็อกดีอยู่แล้ว โกรธเรื่องอะไร โกรธเรื่องอะไรก่อน
ไม่คืออันเนี้ยเราเอาตรงๆเราเปิดใจคุยกันเลยดีกว่าพี่
ชิบหายแล้ว
อ่ะ
ใครคนสัมภาษณ์ใครวะเนี่ย
อันนี้ ช่วงเคลียร์ใจนะโอเค
เออ
อ่า
เออ
ต้องเคลียร์ใจ
ว่ามา
อะเฟีย จะ คือก็อยากจะบอกพี่นะ
อ่า
ว่าที่เฟียไม่ได้ลงรูปพี่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเฟียเป็นคนที่
อ๋อที่พี่ถ่ายใช่ไหม
ใช่เพราะเฟียเป็นคนไม่ค่อยลงโซเชียล
อ๋อเข้าใจว่าแบบพี่ถ่ายไม่ได้เรื่องอะไรอย่างงี้ก็เลยคัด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 อย่างเดียวเลย
ไม ไม่พี่ไม่เกี่ยวเลยเฉยไม่เกี่ยวเลยที่แสงไม่ไง
<laughs>
เฉยมุมโอ๊ย
อ๋อมุมด้วยอ๋อโอเค
ไม่หยอกๆสวยแต่ว่าโดยปกติอะพี่คิดดูพี่ถ่ายกันไปร้อยๆรูปถ้าเฟียลงหมดก็ตายดีคนก็เบื่อเฟียก็เลยเลือกของพี่เก๋2รูปเลือกของพี่รูปนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
ก็ค้าขากันไปอันนี้เปิดใจคุยกันเลยนะ
ค่าน้อยเนาะค่าน้อยค่าน้อย มีค่าเยอะกับค่าน้อยนะโอเค
ตากล้องขำแรงมาก
ได้ได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออสวยอยู่ค่ะถ้า
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
สวยอยู่แปลว่า
สวย
<laughs> โหเปิดใจเฮ้ยกูชอบอ่ะ ช่วงนี้เอาลงเลยนะ
ไม่แต่มันเริ่มร้อนแล้วอะเริ่มแบบเราอุขึ้นมาแล้วอะอ่ะพี่เปิดใจมาเลย
ร้อนเลยนะ
เปิดใจ
อ่ะ ในขณะที่เฟียเป็นแบบให้พี่มา 3-4 รอบเนี่ย
เอ่อ ก็เฉยๆนะเพราะแบบ
เปิด ตากล้อง
มันจะแบบมันก็รู้สึกแบบงุกงิกยุกยิกงุกงิกอะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบพอจะถ่ายแล้วก็แบบยุกยิกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แค่พี่คน
มันก็
ไม่ใช่คนนี้นะ
เดียวหรอก เออไม่ใช่แค่พี่คนเดียว
อันนั้นมัน
อะไรอีกคนนึง
ที่พูด
ล่าสุดที่เราไปคาเฟ่ดำๆหรือเปล่า
นะ
คาเฟ่ดำที่ไหนอะดำดำ
เออเออ
นั่นมันคนนั้นหรือเปล่าครับ
ดาวิน
ดำดำไหนก่อน
จำผิดคนอ่ะเปียดูสิ
แบบเข้มๆหน่อยอันนี้ผมเป็นมีพยาน
พอแล้วเลิกคุยผิดคนเลิกคุยไม่คุยแล้ว
ไม่น่าใช่นะเออไม่ใช่เอออะไรเนี่ยเอ้ยเราโฟกัสคนนี้ก่อนเดี๋ยวคุณโฟกัสใครเนี่ยเออ
พี่พู พูดถึงใครล่ะ
พูดถึงใครก็นี่ไงก็พูดถึงนี่ไง
อะไร เฟียไม่ยุกยิกก็เอาจริงๆปะ
คนโดนลุมแล้วเนี่ย
เบียร์ไม่ยุกยิกเหอะ
เวลาสมมตินะเฟียโพสท่าพี่เก๋ไปแล้วสองรูปพี่ยัง มันไม่โฟกัสว่ะมัน
ก็มันไม่โฟกัสไงก็แบบมันไม่โฟกัสคือแบบว่า
อุ๊ย
กล้องมันระบบมันยังไอ้นี่อยู่
อ่ะ
ยังล้าสมัยอยู่
อ่ะแล้วพี่โฟกัสตอนไหนตอนที่เฟียเปลี่ยนท่าแล้วไง
โฟกัส ก็ใช่ไงก็แบบ
<laughs> ใช่
เปลี่ยนท่าแล้วอะไรเงี้ย
แต่ไม่โดยรวมเฟียเฮ้ยเดี๋ยวเฟียเข้าใจพี่นะเฟียยังคุยกับพี่เก๋เลยบอกว่า พี่เป็นคนที่มีพรแสวงมากเลยเว้ย
เขามีหัวใจเนาะ
แต่ไม่มีพรสวรรค์
ใช่พี่
ยังมี passion
พี่จะเป็นคล้ายๆเฟียอย่างมันก็เปรียบเทียบเหมือนตอนเราแข่งรถอะเนาะ
เหมือนพยายามใช่ไหมแต่ไม่ดี
แล้วรูปหลัง
เหมือนพยายามแต่ไม่ดีใช่ไหม
แต่ถ้าเทียบนะ
อ่า
จากครั้งแรกครั้งสอง
อันนี้คือเรามาสัมภาษณ์ใครกันแน่ครับผมสัมภาษณ์ใครเอ่ย
โดนสวนแล้วครับ
ฮะ
โอ้ โดนครับ
จาก
ตอนแรกบอกจะให้ผมสัมภาษณ์เขา
ใช่ฮะ
เออ
จากครั้งแรก
ครั้งแรกที่ไหน
เมื่อ 3 ปีที่แล้วไอ้ทุ่งใช่วัดธรรมกายทุ่งสีชมพูอะ
วัดธรรมกาย อ่า
เมื่อ3 ปีที่แล้ว
เดี๋ยวขึ้นรูปได้ไหมขึ้นรูป
ได้
ตรงนี้นะโอเคขึ้นรูปตรงนี้โอ
ใช่ใช่โปรไฟล์นะ
เออ
เค
แล้วโปรไฟล์ไม่ใช่รูปของพี่ถ่ายด้วยนะ
เขา
ของพี่เก๋
ที่จะมาต้องอยากได้
ไม่ก็เอารูปที่พี่เก๋พี่แมลงสาบถ่ายขึ้นให้ดิ
เออมันก็มีอยู่ที่พี่เลือกที่สวยๆอ่ะเมื่อกี้
เออท่านผู้ชมจะได้เห็นไงว่าทำไมเราถึงต้องมานั่งเปิดใจกัน
เออเราไม่ได้พูดถึงลุคเลยนะเว้ยลุคตอนนั้นกับลุคตอนนี้ปอเปียไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ
เฮ้ย แต่จะบอกว่ารูปตอนนั้นคื
เออ ใช่
อแย่มากเลยนะตอนที่ถ่ายแล้วแต่งออกมาคือแบบรู้ตัวเองอะมาดูอีกทีหนึ่งคือเวลาที่มันผ่านไปผ่านไป มันแบบ
จริง
ถ่ายลงไปวะเนี่ย
อืม
ผมก็เป็น
เออแบบกูถ่ายลงไปวะเนี่ยเออแบบ
ใช่
คือเอ้ยเข้าใจเข้าใจครับนะ
แล้วก็สังเกตพัฒนาการของเราไงก็ดีไงทำให้เรารู้ตัวว่าเราพัฒนาขึ้น
ตบหน้า
ก็เข้าใจแต่ทีนี้คือแบบ ถ่ายอะไรลงไปวะ
แล้วในมุ
เฮ้ยแต่
<laughs> ถ่ายอะไรลงไปวะ
มนางแบบอะในมุม
แรกๆก็แบบนั้นแหละที่ทำ
ก็อึ้งใช่ไหมก็อึ้งใช่ไหมแบบ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อืม
นี่คือเชี่ยอะไรวะเนี่ย
นี่ แล้วคือพี่มันหามากเลยเว้ยครั้งแรกที่เฟียเจอพี่ใช่ป่ะแล้วก็ครั้งที่สองที่ช็อกโกแลตวิวใช่ป่ะ
ครับอ่า
เออมีอาร์มไปด้วย
จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่อาร์มไป
จำได้เออมีอาร์มไปด้วย
ด้วย ใช่
แล้วก็ครั้งที่สี่ที่ตลาดสี่หัวเออสี่
ที่ สี่มุมเมือง
จำได้ด้วยอ่ะสุด
หัวมุม
หัวมุมตลาดหัวมุม
ยอดเลย ผม
เดี๋ยวนะ
มุมที่ไปกับน้องคนนั้นอ่ะที่เราไปถ่ายคาเฟ่ดักๆล่าสุด
เหรอ
เออเออ
คนนั้นแหละ
เหรอ
เออน้องคนนั้นน่ะที่สวยๆเลยอ่ะ
เหรอ
ที่หัวใจให้เป็นสีชมพูหรือเปล่า
เดี๋ยวเขามาเห็น
อ๋อ
เดี๋ยวเขามาเห็นคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่
แต่ล่าสุดผมไม่ได้ชาเลยท่านได้ชากลับบ้าน
ชาชาอะไรกันเนี่ย
ชาชักมั้ง
ชา
ชาชักเงี้ยเหรอชาชัก ฮับอะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยวจะเล่าเรื่องพัฒนาการไงให้ฟัง
อ๋อโอเคโอเคพัฒนาการ
ครั้งแรกที่เจอ
ที่มันอยู่ตรงไอ้นี่ใช่ไหมพัฒนาการอ่ะ
ใช่เลยบางกะปิไปหรือเปล่าใช่ปะ
ไอ ใช่ใช่ซีคอนซีคอน
ใช่ไหมอะเรื่องเส้นทางก็
<laughs>
อันนี้คลิปนี้เรามาเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะที่เปิดใจตากล้องกับ
เปิดใจตากล้องเดี๋ยวเปิดใจตากล้องอ่ะ
เหมือนโดนลุมเลยนะเนี่ย
เปิดใจตากล้องกับไม่ใช่นางแบบนะเดี๋ยวจะแบบเอ้ยนางแบบหน้าตาอย่างเงี้ยเป็นแบบให้ถ่ายเล่นๆขำๆอะไรอย่าง
ชื่อ EP ว่าอะไรนะ
แต่โพสต์ที2,000ไลค์1,000กว่าไลค์
งี้ <laughs>
ไม่ขำเลยนะครับเนี่ย
นางแบบคนนี้นะ
เออครั้งแรกที่เฟียให้พี่ถ่ายใช่ป่ะเฟียขำมากเลยครั้งแรกครั้งที่สองที่เจอพี่อะคือเฟียโพสให้พี่ถ่ายนะเว้ยเฟียตั้งใจมากเลย
อืม
แล้วพี่ก็ตั้งใจคือเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเลยอะแล้วพี่เก๋เขาก็แอบถ่ายอยู่มุมนี้
อ่า
เชี่ยทำไมมุมพี่เก๋สวยจังวะ
เออ
อันนี้เราเปิดใจน้องไม่โกรธกันเนาะแล้ว
ไม่โกรธไม่โกรธแต่เนี่ยเดี๋ยวจะขายทิ้งละ ไม่โกรธไม่โกรธ กำลังคิดอยู่ลังเลอยู่สองจิตสองใจ
นี่พี่
กูจะเอาไปปันไปแบบไปเปลี่ยนเป็นเงินดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วครั้งแรกใช่ป่ะเฟียก็เข้าใจได้ว่าพี่อาจจะเพิ่งหาถ่ายครั้งที่สองช็อกโกแลตวิว ก็เหมือนเดิมอยู่ <laughs> ก็เลยจะแบบว่าอ่ะลองเปลี่ยนเราลองตั้งใจโพสให้พี่เก๋ถ่ายหนึ่งต่อหนึ่งดูบ้างดิ
อืม
แล้วให้เขาไปแอบถ่ายแล้วบ้าง ฮะ แอบถ่ายจริงด้วยวะ
<laughs>
ไม่แต่ถามว่า1 2 3 4เนี่ยครั้งที่สี่ป่ะที่เราเจอกัน 4 5 ประมาณนั้นแหละ
ใช่ อ่ะ
ครั้งแล้วนะ
พอห้าดิเพราะว่าตอนนั้นก็ไปงานที่โชว์รูมพี่ก็เจอพี่เขา
อ่าใช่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 
พี่ก็พัฒนามาเรื่อยๆแต่เฟียชอบไหมนะที่พี่ถ่ายวิดีโอพี่ถ่ายสวยนะเพราะว่าพี่มีไมค์กันสั่น
อ๋อ
อุปกรณ์พี่ครบพี่เลย
ว่าจะขายทิ้งอยู่เนี่ยแล้วโพสต์อยู่รออยู่เลยเนี่ยจะขายทิ้งแล้วเนี่ย
แต่จริงๆ พี่เห็นว่าคนอื่นเขาชอบแกล้งเขาชอบว่าพี่อย่างจริงๆเขาแกล้งพี่พี่ดูดิทริปไหนบ้างที่พี่ไม่ได้ไปถ่าย
สนุกเนาะ
เออเพราะพี่มีความ
สีสันอวอร์ด
ใช่พี่มีความน่ารัก
สีสันอวอร์ด
เออเราจะไปที่ไหนเราก็อยากชวนไปอะไรอย่างเงี้ย
สีสันอวอร์ด
ใช่
พี่เป็นคนไม่เรื่องมากเป็นคนง่ายๆเลย
เออ
เฮ้ยข้อดีบอกข้อดีของเขาให้หน่อย
ใช่
เออ
ข้อดี
พี่เป็นคนอะไรก็ได้ยังไงก็ได้
พี่เป็นคนง่ายๆ ใครจะว่ายังไงก็ได้
ไม่หรอกคือถ้าเรื่องมาก กูก็ไม่ได้ไป ไอ้เหี้ยนี่มั้ง
กูเลือกไม่ได้
มึงถ่ายไม่สวยมึงยังเรื่องมากอีกเหรอเนี่ย ใช่ไหม
อุ้ย ไม่ได้พี่ถ่ายไม่สวยเพียงแต่ว่า มุมมันอาจจะไม่ได้แสงที่มามันอาจจะไม่ได้
อ่า
แต่ล่าสุดที่พี่ถ่ายสบู่ถ่ายแบบให้เนี่ยถ่ายน้องเฟียน่ะ
อ๋ออ๋อ
สวยชอบ
อันนี้ผมไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบจริงๆอันนี้คือเริ่มอวยละเริ่มอวยละเริ่มแบบ
จริงๆสวยสวย
เฮ้ยภาพมาว่ะเฮ้ยภาพมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรประมาณนี้
ก็ตบหัวไปแล้วว่ารูปหลังบ้างสิ เออสนุกดีเนาะ
กูมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
สนุกดีใช่ใช่เหมือนเรียกกูมาตบกลางสี่แยกไงไม่รู้นะ
เฟียเปิดใจเฟียไปแล้วพี่เปิดใจพี่แบบว่าเวลาจะถามอะไรจะถาม
เปิดใจ ไม่ได้ถาม ทำไมเจอยากจังเลยวะ
เอาเขาเป็นคนห่วงตัวเนาะ
<laughs> เจอยาก อ๋อห่วงตัวโอเค
อืม
ก็เข้าใจแหละทำงานอะไรอย่างนี้ต่างคนต่างทำงานแล้วก็
ใช่
อาจจะด้วยเรื่องของเวลา อะไรอย่างนี้มันไม่ตรงกัน
ใช่พี่หูพี่ว่างวันเดียวเองอะ
ใช่ว่างวันเดียว
ต่ออาทิตย์ใช่ไหมว่างวัน
ใช่ว่างวันเดียว
แล้วก็อยู่ไกลกันด้วย
ใช่อยู่ไกลมาก
เออกว่าจะ
แต่ก็ยังมานะ
เอออันนี้นับถืออีกอย่างหนึ่งนับถือน้ำใจพี่เขาเลยนะ พี่เขาอยู่ที่ไหนนะ
บางใหญ่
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 เราอยู่ไหนกันครับ
อยู่หนองจอก
คนละซีกโลก
คนละใช่คนละซีกเลยอะแต่พี่เขามาเพื่อที่จะมาถ่ายสบู่ให้เฟีย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเราก็เข้าใจได้นะว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าเรามีชื่ออยู่ในวงการมีผู้ติดตามเยอะแล้วพี่เขาต้องการพูดตรงๆนะอย่าโกรธนะอาจจะต้องการกระแสจากเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อมาโหนมาเกาะมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แสงแสง
เออเมื่อก่อน
หิวแสง
แต่ถามว่า <laughs> เราดีใจไหมเราก็ดีใจที่มีพี่คนนึงที่เขาคอย support เราไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรแต่พอมาถึงจุดเนี้ยยอดผู้ติดตามของเรายอดไลค์ของเราหรือชื่อเสียงเราเนี่ยมัน drop ลงหลังจากที่เราหันหลังให้วงการ พี่เขาก็ยังมาว่ะ อันเนี้ยคือข้อดีเลยพี่เขาทำด้วยใจจริง
คือจริงๆแล้วไม่ได้ ชื่อช่องเขาชื่อช่องอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ไม่
โอเคกาญจนา
คือก่อนหน้าเนี้ยคือเราก็ไม่ได้รู้ลึกว่าเออเฮ้ย มันเฮ้ยเขาเป็นใคร อะไรเงี้ยเรารู้แค่ว่าเออเฮ้ยเขาเป็นน้องคนหนึ่ง
ๆอืม
อะไรเงี้ยเป็นน้องน่ารักน่ารักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเออคือแบบ
อืม สมัยก่อน
อ่าแล้วก็แบบเออเฮ้ยเขา
น่ารัก
น่าจะชอบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้แล้วก็เออถ่ายรูปเขาเราก็ชอบถ่ายรูปด้วย อะไรเงี้ยเออก็
อืม
ถ่ายรูป ไม่ได้คิดว่าเอ้ย ดังว่ะเดี๋ยว ต้องหาทางเกาะกระแสอะไรอย่างงี้เออมันไม่ใช่ตรงนั้นไม่ได้มองเลยแทบจะไม่รู้เลย
อืม
ตอนนั้นคือแบบไม่รู้เรื่องเลยนะถ้าไปบอกว่า
เออ
แข่งรถอะไรเงี้ยเออถ้าไม่บอกว่าแข่งรถก็ไม่รู้นะว่าแข่งรถ อะไรเงี้ยจนแบบ
เนี่ยคือทำด้วยใจ
มารู้ว่าเออเขาแข่งรถ ก็เลยมองว่าแข่งรถยังไงวะ แข่งอีท่าไหนวะแข่งรถไอเราคิดไปถึงแบบโอ้แข่ง circuit แบบตามที่พัทยาเขาแข่งกันอะไรเงี้ยเออ นั่นแหละก็เลยแบบ พอไปดูเออว่ะ เขาแข่งรถจริงแต่แข่งแบบเหมือนแข่งทางตรงอะไรเงี้ยเออแข่งทางตรง
แข่งทางอ้อมได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ <laughs> แข่งทางตรงอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลย
อืม
เออได้รู้อะไรอย่างงี้ว่าเฮ้ย background เขาเนี่ยเคยเป็นแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณน้องเฟียมาก นะครับผมที่เออเฮ้ยเราได้มาคุยอะไรอย่างงี้กันเพราะปกติอะจริงๆแล้วอะคือ
อืม อืม
นางแบบกับตากล้องเนี่ยเขาจะไม่เขาเหมือนแบบเขาเรียกอะไรมันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะพูด อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเขาไม่ได้เปิดใจ
เออ
เขาก็อาจจะแบบเฮ้ยคิดลบไปเลยอะไรเงี้ย
จริงจริง จริงอันนี้เรื่องจริงแต่ว่าที่เรามานั่งคุยกันเพราะว่านับถือเราเจอกันหลายครั้งแล้วไง
เออเออ โอเค อืม
แล้วเราก็เลยนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องแล้วยิ่งเขามาครั้งเนี้ยมาแบบด้วยใจจริงๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนิทสนมกับพี่เขาได้คือพี่เขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดอ่ะ
<laughs> น่ากลัว
จริงๆพี่เขาไม่ได้คือตอนแรกก็แอบกลัวๆอยู่นะแต่ว่าก็มีพี่ยุ้ยมีพี่ยุ้ยมีผู้หญิงมาเยอะอะไรอย่างงี้แต่ผ่านครั้งแรกไปแล้วดูหลังจากดูภาพแล้วพี่เขาคงเป็นคนน่ารักน่ารักคนหนึ่งที่กระมุกกระมิไม่ค่อยรู้อะไร
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็โอเคแล้วเจอครั้งสองครั้งสามพี่เขาก็เป็นคนสุภาพเป็นช่างกล้องที่แบบเออสุภาพไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะแล้วพอมาเจอ
เดี๋ยวนะไอ้ที่อย่างคิดนี่คือ ขยายนิดนึง
ตรงกับพื้นมาก
อ๋อ
เออ
อ๋อโอเคโอเค
ก็เลยแบบ แล้วก็หลังๆมาเฟียก็จะไม่ได้ค่อยแต่งตัวโป๊เลยไงไม่ได้แบบว่าแต่งตัวแบบว่ามีสรีระอะไรเฮ้ยพี่เขายังมาถ่ายให้อ่ะเขาก็ยังแบบ
อืม
enjoy กับการถ่ายรูปเรายังมีความสุขกับการถ่ายเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอะคิดอคติกับพี่เขาไปเองหรือเปล่าอย่างงี้พี่เขาโอเคน่ารักเป็นผู้ชายที่น่ารักพี่ควรจะมีแฟนสักทีนะเอาจริง
โอเค
หาสักทีเถอะ
<laughs> เฮ้ยเราขายของตรงนี้ได้เลยไหม
เออพี่ขายไปเลยอะ
<laughs> ขายของ ชื่อเก๋ครับผม
โอเคค่ะ
โอเค
จบแล้วค่ะ
โอเค
แบบกับตากล้องของเราในวันนี้เปิดใจคุยกันอย่าง
โอเคครับ เปิดอก
เปิดอกไปเลยจ้ะ
เปิดอกคุยกัน
ร้อยเต็มร้อยไปเลย
ก็ยังไง อ่ะปิดเลย
ปิดไปแล้ว
เอาปิดไปแล้วโอเคปิดไปแล้วปิดไปหลายรอบแล้วใช่ไหมโอเคเอาไปเฉยเลย
<laughs> ไปแล้ว
หักมุมมากเลยอะ
อะไรวะ